ดอกหญ้าเดี๋ยวซูมซะหน่อย ดอกหญ้า ดอกหญ้าและดอกบัว ดอกนี้ก็สวยไปเอาสักหน่อย ไว้ปะ ดอกนี้ยังไม่บานนะครับใกล้จะบานแล้วนะครับ นี่ดอกตูม นกน้อยมาทำรังนะครับอยู่ริมคลอง นี่ ดอกไม้ใส่วางไข่แล้ว นี่ครับนกน้อยทำรังแต่พอตัว หนุ่มกำลังก่อสร้างอยู่ก็มี นกอะไร มะม่วงดกครับ ข้าวงามมะม่วงดก <laughs> ริมคลอง ชาวนาปลูกมะม่วงริมคลองแม่ลูกสวยดี เห็นไหมครับ มะม่วงริมคลองครับ มาเก็บดอกบัว <coughs> ก็ได้ถ่ายมะม่วงเลยนะครับเนี่ย ว่าสีนี้ก็สวยเนี่ยมะม่วงสีนี้ ดกดีเหมือนกัน เนี่ย ข้าวเขางามดี เขียวชอุ่ม ดกเป็นพุ่มเป็นพวง แห่มะม่วง มะม่วงดกเป็นพวง นี่ก็ หนึ่งพวง นี่หนึ่งพวงจะหล่นถึงพื้นแล้วน่ะ นั่นแหละ หย่อนมาจะลากพื้นแล้วนะอีกหนึ่งพวง เขาเรียกดกเป็นพุ่มเป็นพวง ดกจน กิ่งโค้งลงมาเลยครับ <laughs> ทานน้ำหนักครับ มะม่วงเขางามดีดกดีอันนี้คงเป็นมะม่วงเขียวเสวยครับนั่นนะ เขียวเสวย เขียวเสวยหย่อนไปในรวงข้าวนะครับ เขียวเสวยเขาล่ะ เอามะม่วงตะลีนี่นะ นาตาลี เห็นไหมครับมะม่วงและข้าวข้าวงามมะม่วงสวย ดกด้วย เนี่ย จุ่มลงไปในรวงข้าวเลยนะ เห็นไหมครับ เนี่ย ดีเดียวเขาก็ได้เกี่ยวแล้วนี่ข้าวเรารวงสวยด้วย ข้าวนาปังเขา เนี่ยครับ ข้าวนาปังเขารวงใหญ่ดิ รวงใหญ่ดูซูมดู เห็นไหมครับ รวงใหญ่งามดี อันนี้ก็ มาดู บัวขาวโซนนี้ครับ <laughs> บัวขาวมาเกิดอยู่ตรงนี้เดี๋ยว เอาทั้งบัวขาวบัวหลวง เดี๋ยวต้องเก็บซะหน่อย เก็บไปไหว้พระ วันสงกรานต์ ถ่ายภาพด้วย สวย